สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์ค่ะ อืมนี่แม่นวลจันทร์นะคะ นี่กำลัง
ถ้าถึงโลก
เล่นโคลนแล้วกำลังอาบน้ำขึ้นมาเลยนะคะ
ให้จ้าด้วยบ่
อืม อืม ยายนวลจันทร์ร้อนเล่นโคลนแล้วก็อาบน้ำกำลังแล้วก็ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะคะ นี่แม่ยายแม่ยายขนตายาวเลย แต่อาบน้ำไม่ค่อยสะอาดนะคะ ยังไม่ได้แปรงเดี๋ยวตอนเย็นก่อนจะทำความสะอาดให้มากกว่านี้ อืมนี่ก็พอช้างขึ้นมาก็ พอจะได้ไลฟ์สดขายอาหาร อืม ของช่องแม่สามสาวดาวซิ่งนะคะ อืม อืมแม่ยายนวลจันทร์ อืมทางนู้นก็ช้างกำลังลงน้ำ ยังไม่ครบกันนะคะ นี่ก็ลงขึ้นมาแล้ว อืม นู่นทางโน้นก็เป่าแคนเป่าปี นี่ พ่อศาลพ่อปู่วังทะลุของเรานะคะ เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก ทางนี้ก็ ช้างแสนรักวันนั้นก็ล้มนะคะ แกกำลังน้อย ก็เลยฟื้นตัวขึ้นมาอีก โอ้ทางโน้นก็ลงน้ำกัน เยอะเลยนะคะ หลายเชือกเลยที่ลงเล่นน้ำ เล่นน้ำบรรยากาศบ่ายๆหลายเชือกนะคะ บรรยากาศ บ่ายๆแต่ก็ยังร้อน ละอุได้ลงน้ำก็สดชื่นแจ่มใส สดชื่นเย็นสบาย มี แปดเก้าเชือกอยู่ในน้ำนี้นะคะ ขึ้นบ้างเป็นบางส่วน นี่ พ่อเฒ่าแสนรัก พ่อกำลังฟื้นนะคะ ผูกอยู่ใกล้ศาลาพัก ขึ้นมาแล้วนะคะ เป็นบางส่วน อืม วันนี้ก็เพิ่มมาอีกนะคะ วันนี้เกือบจะถึงสี่สิบแล้ววันนี้สี่สิบตัว นี่ลูกฟุตบอลมาแล้ว ทางนู้นก็เป่าแคน เดี๋ยวดูใบไม้ผลิ ใบไม้เขียวชอุ่มกำลังผลิใบ ผลิดอกออกผล พ่อปู่วังทะลุ ศาลพระครูประกรรมนะคะ เป็นที่สักการะของชาวช้าง เป็นที่บูชา นานช้างช้างจะชุดแล้วนะคะ จะชุดแล้วชุดแล้ว นานชุดเข้าซิด้วยโอ้ เชือกไหนน้อนะ โอ้เขาว่าทำเล่นๆโอ้ช้างมาใหม่มาจากพัทยานะคะ อืม นู่นเมตตากำลังทำหัวหัวพงกพงกอยู่ฝั่งนู่น กับเจ้าของหุ่นหุ่นช้างกับเจ้าของช้างก็คล้ายคลึงกันนะคะ <laughs> นี่ บรรยากาศศาลาริมน้ำนะคะ นี่ขึ้นมาบนศาลาแล้วนะคะ นู่นพ่อควานก็ นั่งเฝ้าพ่อเฒ่าแสนรัก นี่บรรยากาศบนศาลา ส่องไปได้ไกลนะคะ น้ำมูลแม่น้ำมูลน้ำชี ลดลงมากแล้วนะคะ นี่ ฝั่งนี้ก็ดู ควานช้างกับช้างลงเล่นน้ำนู่น ลงกลางน้ำเลย โอ้พลายลีซอ ลงกลางน้ำเลย นู่นน้ำมูลน้ำชีนะคะ ทางนู้นก็จะเป็นศาลา อีกที่หนึ่งนะคะ ทางนู้นมองไกลๆก็จะมีสะพานข้ามระหว่างน้ำบ้านตะกลางกับบ้านยางนะคะ อืม เดี๋ยวรอพ่อควานพา ช้างเดิน สักการะบูชารอบพ่อปู่วังทะลุของเรานะคะ ฝั่งนู้นก็มีกลุ่มควัน เป็นสิริมงคลบ้านเรือน อืม นี่ก็จะเริ่มเดิน ล้อม เดินรอบพ่อปู่วังทะลุแล้วนะคะ นู่น แม่ยายทองคูณ เดินอุ้ยอ้ายมานู่นแล้ว นี่แหละบรรยากาศรอบรอบพ่อปู่วังทะลุของเรานะคะ ช้างตกงาน บรรยากาศร้อนก็ยัง มีน้ำอยู่ใกล้ๆ ก็ยังได้คลายร้อนได้นะคะ ลมเย็นสบายตอนเย็นๆ บรรยากาศ ที่มีสแลมแล้วช่วงนี้ มีแม่แม่ เอฟ ซี ผู้ใจดีซื้อสแลมไว้ให้กลาง คลายความร้อนให้กับ น้องช้างทุกๆเชือก ที่ขาวๆนั่นก็คือเป็นทางอบต.มาทำให้สำหรับ พวกนักเรียนนักท่องเที่ยวมา เยี่ยมชั่วครู่ชั่วยามนะคะ พ่อเฒ่าแสนรักก็นิ่งเลยทีนี้ แกได้รับอาหารของหวานนะฟื้นตัวขึ้นเร็ว ลงน้ำเองได้แล้วช่วงนี้ ควานพาลงนะคะ ไม่ใช่ลงเองได้ นู่นนู่นชุดอีกแล้ว ชุดอีกแล้วนะคะ ทองกวาวไม่ทองกวาว นู่นน้องพร้อมทรัพย์ อืม พลายรีซอร์ นี่แม่ยายนวลจันทร์นะคะ นี่หลานพร้อมทรัพย์ น้องมงคลน้องพร้อมทรัพย์แม่ทองกวาว เดี๋ยวก็ดู อืม เดี๋ยวแม่ เอฟ ซี ก็